สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาพบกับเจ๊นาอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊นา มีแต่งานแก้ทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้ก็เพิ่งเสร็จหมาดๆนะคะ เข้าซิปค่ะ นี่ไงเป็นชุดทหารนะคะ เจ๊นาเข้าซิปเอง แล้วก็ตัวนี้ก็จะรอเข้าซิป แล้วก็ตัวนี้เสื้อ แม่ออกแม่ซี่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็งานแก้นะคะ อันนี้ก็ ทหารตัวนี้ก็แก้เหมือนกัน ตัวใหญ่ก็แก้ให้มันตัวเล็กนะคะ แต่ตัวนี้เข้ายางยืดค่ะ เสร็จไปแล้ว สี่ตัว แล้วเอากลับบ้านไปก็หลายตัวอยู่ วันนี้มีแต่งานแก้ๆทั้งนั้นเลยค่ะ เจนาก็อยู่บ้านขายของ ขายของไปด้วยแล้วก็ วันนี้มีแต่งานแก้ทั้งนั้นเลย ว่าจะ ว่าจะติดกระเป๋าเสื้อภูไทยนะคะ เป็นเสื้อภูไทย เจ๊นาจะให้เสร็จวันนี้แหละ นี่คือตัวกระเป๋านะคะ ยังไม่ประกอบเลย เพิ่งรีดใหม่ๆ นี่ค่ะ เอา เอา สงสัยเจนาจะเย็บผิดข้างแล้ว เพราะว่าตัวนี้ แล้วก็มีตัวนี้ก็ต้องมาปักข้างนี้สิ อืม ใช่ใช่ใช่ เจนาจะได้แก้อีกแล้ว ลืม อืม นี่ไงคะ เสื้อ ตัวเสื้อจะเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เอาไปก็หลายตัวแล้ว อันนี้ก็ประกอบแขน เมื่อคืนนี้ค่ะ เนี่ย เข้าแขนเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่แก้ได้เนา คอก็เสร็จแล้ว เหลือแต่แก้ได้เนา นี่ไงคะ เนา แล้วก็ รอเพื่อนจะตัดอีกสักตัวหนึ่ง เป็น เป็นเสื้อคอ คอจีนละมั้ง หรือว่าจะเป็นคอกลมแต่ผ้ามันไม่พอนะคะ เดี๋ยวก็จะเป็น เอาสีอย่างอื่นมา ประดับใส่เป็นสีดำนะคะ แล้วก็จะมีงาน ตามมาเรื่อยๆ งาน ชุดอะไรนะ ชุดแม่ขาวขึ้นวัดนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ